ญาติเจ้าสาวงง เจ้าบ่าวคนเก็บขยะ กลายร่างเป็นเจ้าหน้าที่สืบราชการลับ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของข้าราชการสายสืบปลอมเป็นอาชีพต่างๆ เพื่อสืบเสาะตามจับผู้กระทำความผิดกฎหมาย จะมีแต่ในละคร ล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลต่างก็ต้องฮือฮาเป็นอย่างมากทีเดียวครับ เมื่อได้มีผู้ที่ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิป ภาพเหตุการณ์ของงานแต่งผู้ที่เป็นเจ้าบ่าว ใส่ชุดขาวข้าราชการ แต่กลับไว้ผมและก็หนวดเครายาว โดยระบุข้อความว่า ญาติเจ้าสาวถึงกับงง เก็บขยะขายกลายเป็นสายสืบ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ญาติที่งง แต่ยังมีชาวเน็ตที่ต่างตกตะลึงเป็นอย่างมาก ซึ่งในขณะนี้ยอดวิวปาเข้าไป 5 ล้านวิวแล้ว งานนี้ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิ ไอติมไผ่ทองเข้ามาขายในซอยบ้านผมไม่เกิน 30 นาที วงไพ่แม่ก็โดนรวบ ต่อไปงานสืบจะน้อยลงเพราะว่างานบ้านมันบังคับ คนขายไอติมวอลแถวบ้านผมด้วยไหม เขาขับเร็วมาก ไม่เคยเห็นใครเรียกซื้อทัน ต่อมาหนุ่มในคลิปได้เผยโฉมที่แท้จริง หลังสลัดลุคผมยาวหนวดเฟิ้มออกไป เป็นนายทหารผมเกรียน หน้าเกลี้ยงเกลาสวมชุดเจ้าหน้าที่ทหาร เป็นอันเฉลยว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่คอนเทนต์เท่านั้น ขอขอบคุณสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ Line ID วินัย 182549 หรือส่งทางอีเมล twsofficial182549@gmail.com